QSY 5204 นะครับ ทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ชุมทางหาดใหญ่-กรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอด รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ QSY 5204 นะครับ พาขบวนจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ หลังเก่านะครับ หลังใหม่นี่กำลังทำชานสูงอยู่นะครับ ยังไม่ได้วางทางเชื่อมนะครับ ปล่องลิฟต์ก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ตัวปล่องเกือบเสร็จแล้วนะฮะเหลือแต่วางคานพาดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ